ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายชัยประดิษฐ์อัญชันอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี ชาวอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีค่ะ ได้เดินทางเข้าร้องเรียนกับเจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานี ว่าตนเองนั้นไม่ได้รับความเป็นธรรมกรณีที่ซื้อตู้น้ำมันหยอดเหรียญจำนวน เก้า ตู้ ราคาตู้ละ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะ เป็นราคาเงินผ่อน รวมเป็นเงินทั้งสิ้น หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท แต่ปรากฏค่ะว่าหลังจากเอาไปติดตั้งตามหมู่บ้านต่างๆในอำเภอวังสามหมอไม่ถึง หนึ่ง ปี ตามที่บริษัทรับประกันตัวเครื่อง จู่ๆค่ะ แบงก์กาโม่นะคะ ก็ใช้หยอดเหรียญเติมน้ำมันได้ เรียกให้บริษัทมาแก้ไขก็ไม่มาค่ะ แถมบอกว่าทำอะไรไม่ได้ ซึ่งตนเองนั้นเป็นแค่ชาวบ้านธรรมดา จึงได้มาร้องเรียนขอความเป็นธรรมที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด เพราะว่าเงินที่ลงทุนไปนั้นก็ไม่ใช่น้อยค่ะ โดยเจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมได้รับเรื่องร้องเรียนไว้ค่ะ และก็จะติดต่อบริษัทตู้น้ำมันหยอดเหรียญมาพูดคุยกันอีกครั้งค่ะ ซึ่งนายชัยประดิษฐ์ค่ะเปิดเผยว่าได้ลงทุนซื้อตู้น้ำมันหยอดเหรียญจากบริษัทกรุงเทพ แต่มีสาขาที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ ซื้อครั้งแรกค่ะ ในเดือนเมษายน สอง เครื่อง เอาไปติดตั้งตามหมู่บ้านในอำเภอวังสามหมอ ซึ่งจ่ายค่าเช่าที่ในราคาเดือนละ หนึ่งพัน บาท เห็นว่าธุรกิจไปได้ดีค่ะ จึงซื้อเพิ่มอีก เก้า เครื่อง ใช้ได้ไม่นานนะคะ ก็มีชาวบ้านร้องเรียนว่าตู้กินเงิน แต่น้ำมันไม่จ่ายค่ะ จึงได้แจ้งบริษัทมาตรวจสอบ ซึ่งเขาก็ได้เข้ามาแก้ไขให้ค่ะ ไม่นานก็เป็นอีกค่ะ ครั้งที่สอง บริษัทก็มาแก้ไขให้ แต่มาครั้งที่สาม คราวนี้หนักกว่าเดิมค่ะ เพราะว่าสามารถใช้แบงก์กาโม่หยอดเติมน้ำมันได้ ด้วยความสงสัยค่ะ จึงได้เอาไปหยอดตู้ลองดู พร้อมกับถ่ายคลิปเอาไว้ก็ปรากฏว่าตู้นั้นดูดเงินทันที แล้วก็เติมน้ำมันได้ค่ะ ด้วยความสงสัยค่ะ จึงได้ตระเวนนำแบงก์กาโม่ไปลองเติมน้ำมันทางเก้าตู้ของตัวเอง ก็ปรากฏว่าตู้นั้นรับแบงก์กาโม่ทุกตู้ค่ะ จึงได้แจ้งไปทางบริษัทให้มาแก้ไข แต่ก็ได้รับการบ่ายเบี่ยงไม่มาแก้ไขให้ ตอนนี้นะคะ ตนเองอยากจะยกเลิกสัญญา เพราะว่าเขาบอกว่ารับประกันซอฟต์แวร์ หนึ่ง ปี แต่ทั้งเครื่อง เก้า เครื่องนั้นนะคะ ใช้ได้ไม่ถึงปีค่ะ ตู้น้ำมันหยอดแบงก์กาโม่ได้ บริษัทเองก็ควรจะรับผิดชอบลูกค้ามากกว่านี้ ตอนนี้ค่ะขอยกเลิกสัญญาและก็จะสู้ให้ถึงที่สุดค่ะ
บ่เอานะราคาตั้งเจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นกินเงินปลอมได้เนี่ย สิเอาบ่เอาผมบ่เอาของบริษัทนี่ขี่ไล่ห่วยที่สุดตั้งแต่เคยเห็นหยอดเหรียญมาเลยเนี่ย
เออ
ขี่ไล่ที่สุด ห่วยห่วยขนาดเลย
เออ
โหลเอาของโหลมาหลอกขายนะเนี่ย
เออ
เนี่ยเห็นปะ
ราคา
คือยกเลิกสัญญาผมจะเอาเงินผมคืนคันที่เฮ็ดจังสิบ่เอานะนะผมจะเอาเงินผมคืน
เออ
จ้างเดียว ตอนนี้เขาก็บอกว่า ผมก็เป็นชาวบ้านธรรมดานั่นล่ะที่เฮ็ดหยังเขาได้ แต่เฮ็ดหยังบ่ได้ก็กระทั่งผมก็บอกว่าผมก็ร้องเรียนอยู่ตามภาษาผมมันมาล่ะอันใดพอพึ่งได้ผมก็พึ่ง พอกันโทรให้เขาเขามารับเขามารับผมก็มาพึ่งของผมผมก็ดำเออเออเออ ถามหมู่ถาม